กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวซอสแนวเซิร์ฟแท้ FANTASY นะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือ จะเหมือนเซิร์ฟแท้ FANTASY เลยนะครับ นี่นะครับคนดูของในร้านค้าต้องเพิ่มเอาเองอยากจะเอาอะไรเพิ่มเอาเองได้หมดเลย นี่นะครับ มาดูตัวละครกันเลยนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ ดูตัวละครตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวละครนะครับ ลงเพิ่มเองได้หมดทุกตัวนะครับ map คือ map เซิร์ฟแท้เกือบทั้งหมดนะครับ ห้อง11มี map เซิร์ฟแท้2 map นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ map แรกเลย map แรก11 map แรกเลย เข้าไปดูเลย จะเป็น map 11นี่อันนี้นะครับ จะเป็น map 11นี้นะครับอันนี้คือเซต เซิร์ฟแท้นะครับ Data คือ Data เซิร์ฟแท้นะครับไม่ใช่ Data อื่นนะเป็น Data เซิร์ฟแท้ที่ดูดมาเลยนะครับ ไปดูห้อง11อีกห้องหนึ่งนะครับ มี2แบบนะครับห้อง11เลข5หายวะ เนี่ยดูห้อง11นะครับ แบบ2นะครับ นี่ครับแบบ2เป็นห้องแบบนี้นะครับ map 2เป็นแบบ map อันนี้นะครับ map แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดู map ต่อไปเลยครับ ซอสแนวเซิร์ฟแท้ FANTASY นะครับ อันนี้นะครับ ไปดูห้อง PVP กันเลยครับดู safe zone ครับ safe zone จะมี3แบบนะครับ ปรับเวลาแป๊บนึง นี่นะครับสวยๆนะครับ map safe zone ครับ Safe Zone FANTASY นะครับ ดู นี้มีระบบ VIP ด้วยนะครับ ระบบดาวระบบ VIP นะครับ ชื่อสีนะครับ ดู map ต่อไปกันเลย Safe Zone อันนี้ safe zone ที่ผมลงเพิ่มมานะครับ ขายกันถูกๆนะครับ SC เซิร์ฟแท้ FANTASY นะครับ200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ
ไอเสือลุย
map อื่นกันเลยครับ Safe Zone 40 นะครับ map ที่3จะยาวหน่อยครับคลิปวันนี้ 40 น่าจะมาลองแล้วมั้งน่าจะมาลองแล้ว สนใจติดต่อเฟซด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ รับเปิดเซิร์ฟนะครับ ราคา 1,500 นะครับ มา ไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย เข้าเซิร์ฟนี้แล้วนะล็อกกี้ น่าจะอันพวกนี้ก็ ของเซิร์ฟแท้นะครับ มีเป็นของเซิร์ฟแท้ map คือ map เซิร์ฟแท้ทุก map นะครับมีแค่ map นี้ map safe zone 2 map ที่ไม่ใช่ของเซิร์ฟแท้ครับแต่มี เขาฮิตกันเลยผมเลยเพิ่มนะครับ ก็ การรีวิวซอสก็จะมีแค่นี้นะครับ ซอสแนวเซิร์ฟแท้ FANTASY นะครับราคา200 บาทนะครับ สนใจติดต่อมาทางเฟซผมได้เลยนะครับ อยู่ล่างคลิปเลยนะครับ ปล่อยแค่4คนนะครับซอสนี้นะครับปล่อยมาเยอะนะครับ4คนเท่านั้นนะครับ ครับขอบคุณครับ